กฎของความชัดเจนก่อนครับ คุณรู้ไหมครับมีคนหลายคนนะครับในวันแรกที่ทะเลาะกันนะนะนะครับก็เฮ้ยเนี่ยมันทำกับฉันอย่างเงี้ยไม่ยอมนะครับมันทำให้ฉันเสียศักดิ์ศรีทำไงดี ก็ทะเลาะกันครับเป็นไงเป็นกันหย่ากันให้ขาดเลิกกันให้ขาดพอพอระยะเวลามันห่างมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเกิดเอฟเฟกต์อย่างหนึ่งครับเราเรียกว่าปฏิกิริยาของออกซิโทซินมันหลั่งครับมันทำให้คุณกลับไปคิดถึงเขาเหมือนเดิมไอตอนแรกที่เลิกกันคือเหมือนกับว่าวันนี้ฟ้าจะถล่มดินจะทลายแต่พอคุณห่างมาสักระยะหนึ่งกลายเป็นว่าคุณกลับรู้สึกเขาอีกแล้วครับ วันนั้นมองเห็น โทษของเขาเนี่ยโอ้โหเท่ากับภูเขาครับแต่วันนี้กลับรู้สึกคิดถึงเขาอีกแล้วสาเหตุเป็นเพราะอะไรครับสาเหตุมันเป็นเพราะใจของเราเนี่ยมันไม่มีความชัดเจน จนหลายๆหลายๆเคสตอนนี้ครับอีกใจหนึ่งก็อยากได้กลับนะ แต่อีกใจหนึ่งก็แม้เจ็บใจ ก็ไม่อยากได้กลับแต่พอก่อนนอนก็หยิบมือถือมาไปส่องอีกอยากได้กลับ พอตื่นเช้าก็ส่องอีกทีเอ้ยคิดถึง แต่พอช่วงเวลากลางวันก็รู้สึกว่าเอ้ย แต่มันก็ทำฉันเจ็บเหมือนกัน คือดูเหมือนกับว่าความคิดของคุณมันตีวนแล้วอยู่ในวังวนในอ่างเนี่ยครับ คุณอยู่ในวงกลมเนี่ยนะครับแล้วคุณก็ไม่สามารถออกจากวังวนของความคิดของตัวเองได้ครับลักษณะนี้เราเรียกว่าความคิดตีวนครับอีกสักพักหนึ่งคุณก็จะหาวิธีการเฮ้ยเราจะลืมมันยังไงดีนะนะครับหาวิธีการลืมลืมแฟนเก่าลืมยังไงดีก็ไปเสิร์ชวิธีการลืมแฟนเก่าใหญ่เลยนะครับ สุดท้ายถามว่าคุณออกจากวังวนได้ไหมก็ยังไม่ได้ครับถามว่าทำไมครับ เพราะคุณยังไม่เข้าใจความชัดเจนของตัวเองครับ คือพูดง่ายๆครับคุณยังไม่รู้ครับว่า สุดท้ายแล้วตัวเองจะไงจะเอาไงดีเพราะเดินหน้าก็ไม่ไหวจะถอยหลังก็กลับไม่ได้ จริงๆแล้วเนี่ยครูคมจะมี กฎ สิบข้อครับที่ควรจะเป็นหลักยึดว่าเฮ้ยแฟนเก่าคนนี้ควรดึงหรือไม่ควรดึงกลับก่อน มันต้องมีหลักยึดก่อนครับว่าเฮ้ยคุณสมบัติอะไรบ้างที่ แฟนเก่าลักษณะนี้ฉันควรดึงกลับ คุณสมบัติอะไรบ้างที่ถ้ามันไม่ตรงตามหนึ่งในสิบนี้ คือไม่ควรดึงกลับ คราวนี้ความคิดของคุณมันจะไม่ตีวนแล้วเพราะคุณมีหลักเกณฑ์ในในการยึด นะครับมันจะมีสิบข้อครับ อยากรู้ไหมไอ้หลักเกณฑ์สิบข้อนี้ไม่จำเป็นต้องตรงทั้งสิบข้อแต่แค่ตรงหนึ่งในสิบนี้ก็ดึงกลับ ถ้าคุณอยากได้กลับ มันไม่ผิดเลย แต่ถ้าในสิบข้อนี้ไม่ตรงเลยแล้วคุณอยากได้กลับ นั่นคือนั่นคือสิ่งที่มันผิดพลาด คราวนี้คุณก็ไม่ต้องไม่ต้องมานั่งกังวลแล้วว่าเฮ้ยเนี่ยคนนี้ถ้าเขากลับมาจะเป็นยังไงล่ะแล้วถ้าเกิดว่าเออฉันมีคนใหม่แล้วแล้วถ้ามันกลับมาเนี่ยจะเสียใจไหมถ้าคุณคุณเข้าใจสิบข้อนี้ คุณจะคุณจะไม่เกิดความคิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลับมาหรือมันไม่กลับมาเลยครับคุณจะสามารถเดินก้าวไปต่อในวันนี้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ได้แบบสวยๆหล่อๆหลักเกณฑ์ข้อที่หนึ่งครับ ก่อนที่คุณจะ ละเมอเพ้อพบอยากให้เขากลับมาเนี่ยคุณต้องถามตัวเองก่อนว่าเอ๊ะเขาสามารถ ไว้วางใจได้ไหม แอบมีกิ๊กมีน้อยมีชู้ต่างๆไหมมีไหมถ้าคุณรู้สึกว่าเอ๊ะเขา เขาสามารถไว้วางใจได้นะ นั่นก็เป็นเหตุผลครับที่คุณสามารถใช้จิตวิทยาในการดึงกลับมาได้แต่ถ้า ฉันรู้สึกว่าระหว่างที่คบหากันเนี่ยเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ล่ะก็มาดูหลักเกณฑ์อื่นครับว่าเอ๊ะเขาห่วงใยเราไหม นะครับอันนี้สมมุติว่า มันไม่ได้จริงๆฉันรู้สึกว่าเขาไม่สามารถไว้วางใจได้ ข้อที่สองครับคือเขามีความห่วงใยเราบ้างไหมถ้าเขามีความห่วงใยเราบ้างเอออันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์อันหนึ่งที่ ไม่แปลกที่คุณอยากจะดึงกลับมาแต่ถ้าเขาไม่ห่วงใยเลยล่ะไว้วางใจก็ไม่ได้ห่วงใยก็ไม่ได้มีหลักเกณฑ์อื่นๆอีกไหม ที่จะวัดเผื่อว่ามันตรงกับข้อไหนในการดึงกลับมา เพราะในสิบข้อถ้าตรงกับข้อไหนไม่แปลกที่คุณจะอยากดึงกลับมา แล้วคุณจะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นแต่ถ้ามันไม่ตรงกับสิบข้อนี้เลยแล้วคุณพยายามอยากดึงกลับมานั่นคือสิ่งที่คุณต้องทำความเข้าใจกับตัวเองใหม่และไม่ควรดึงกลับมา สิบ checklist กับตรวจสอบว่าควรไปต่อไหมให้พิมพ์รหัสครูคมช่วยดูครับแล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้งสิบ checklist เนี่ยให้คุณให้คุณเลยครับแล้วคุณสามารถเอ็กซเรย์ได้เลยว่าอ๋อคนคนนี้ ควรเอากลับหรือคนคนนี้ไม่ควรเอากลับถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับราคาเต็ม แปดพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับจะแถม สิบสาม จิตวิทยาชนะเกมรักราคา สามพันเก้าร้อย รวมถึง สามสิบเจ็ด เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา สามพันเก้าร้อย นะครับรวมถึง สามสิบเก้า จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่สามราคา สามพันเก้าร้อย มูลค่าทั้งสี่คอร์สเนี่ย หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาทถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับโปรพิเศษเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ ไลน์ แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียงห้าท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ